สวัสดีค่ะพี่ๆ ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งต้นไม้นะคะเนาะ กำลังสวยเลยค่ะ ก็หลากหลายค่ะ คนกำแพงสิไปขนมาอีกอยู่นะคะ งามมากค่ะ งามมากค่ะ กะเดี๋ยวเฮาก็สิมาพบกับลาวพัฒนานะคะเนาะ ที่สิออกอยู่มื้ออื่นนะคะ วันจันทร์ของวันจันทร์นะคะพี่ๆ ค่ะ สวยค่ะ สวย สวยงามค่ะ กะลาวพัฒนากะสิของพ่อเสริฐนะคะเนาะ แล้วก็รวมไปกับของเซียนน้อยเลยนะคะเนาะ เซียนน้อยเลขวิ่งก็ตามตูดพ่อมาติดๆ แล้วค่ะ <laughs> ศิษย์เอกค่ะ เบิ่งแล้วก็สวยงามนะคะพี่ๆ เนาะ เพลินๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวคนกำแพงสิพาเข้าไปในบ้านนะคะเนาะ เดี๋ยวไปชมนกน้อยนำโชคสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะเนาะ เป็นพี่ๆ ค่ะนี่ นกน้อยนำโชค แล้วก็เดี๋ยวเฮามาเข้าไปในทางใน เพราะว่าทางนอกนี่นั่งบ่ได้ค่ะพี่ๆ เสียงรถดังมากค่ะ มาอีกแล้ว <laughs> เพิ่นกำลังเสร็จงานใหม่ๆ นะคะ แขกก็กำลังเริ่มกลับ เพราะว่าเพิ่นทานอาหารกันอยู่นะคะเนาะ ก็เป็นธรรมดานะคะ มีงานก็ต้องวุ่นวายสักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ บ่ว่าหม่องใด เดี๋ยวเฮาสิไปพบกับลาวพัฒนาของเก่าก่อนนะคะ ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะเนาะ นี่ก็เป็นของพ่อนะคะ วันที่ 2 สิงหานะคะเนาะ ที่ผ่านมานะคะ แนวทางลาวพัฒนาเนี่ยนะคะเนาะ 2 สิงหานะคะเนาะ แนวทางเพิ่นก็มาอยู่ที่ 005 นะคะเนาะ ทางล่าง 40 นะคะ พี่ๆ นี่คนกำแพงก็จดไว้อยู่นะคะ หกตัวเนี่ย 914005 นะคะ 005 บนและ 40 ล่าง ของพ่อก็เข้าอยู่ที่ 50 นะคะ แต่ว่าตำแหน่งเป็นล่างนะคะ ของพ่อ เพิ่นสิเป็นจั่งซี้เรื่อยนะคะเนาะ <laughs> ของพ่อเสริฐนะคะเนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งของเซียนน้อยเลขวิ่งสิ เซียนน้อยเลขวิ่งกะ พลาดไปนะคะ บ่เข้านะคะ เลขวิ่งอะ 4 ก็ลงล่างไปนะคะ คู่บนก็บ่เข้านะคะ ไปจับสามตัวก็มี 740 741 กะ 40 ก็ลงล่าง กะถ้าจั่งซี้ก็ถือว่าผิดแล้วล่ะค่ะ บ่ถูกนะคะเนาะ ถึงสิมีตัวถูกกะบ่ถือว่าถูกแล้วค่ะ เพราะว่าคงบ่มีผู้ใดไปเดาใจได้ถึงขนาดนั้นนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาพบกับของมื้อนี้กันดีกว่าค่ะ เอาใหม่ค่ะ มื้อนี้ก็พบกับลาวพัฒนาของพ่อเสริฐเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ วันที่ 5 ค่ะ มื้ออื่นนะคะเนาะ ของมื้ออื่น 5 สิงหานะคะเนาะ พ.ศ. 67 นะคะ พี่ๆ เนาะ เด่น 4 ค่ะ รอง 9 กัน 7 รูด 7 นะคะเนาะ บนก็มี 44 33 94 97 นะคะ 87 77 นะคะ 37 39 นะคะ 95 นะคะ พี่ๆ ระวังตัวบ่วงเด้อค่ะเด้อ ตัวบ่วง ตัวบ่ได้ขีดเส้นใต้อะ อ๋อ คนกำแพงขีดเส้นใต้ค่ะ เพราะว่าคนกำแพงบ่ชอบวงหวย <laughs> ล่างนะคะ 65 16 ค่ะ 47 นะคะ 62 71 80 ค่ะ 7 บ่แม่น 72 ค่ะ 65 16 47 ค่ะ 62 ค่ะ 71 80 และ 72 35 29 ค่ะ พี่ๆ ค่ะ สามตัวมี 344 ค่ะ 374 594 นะคะ 377 587 และ 539 ค่ะ พี่ๆ แคปหน้าจอได้นะคะนะ ก็ลองเบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวก็ไปตามไปด้วยของเซียนน้อยเลขวิ่งเลยนะคะเนาะ พี่ๆ เนาะ เดี๋ยวขอปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆ มันเหลื่อมตานะคะนั่นน่ะ คนกำแพงบ่เห็นตัวเลขเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเนาะ ขอปรับจอลงแป๊บหนึ่ง คนกำแพงตาบ่ค่อยเห็นหุงแล้วค่ะตอนนี้ แว่นก็หาย จักว่าไปวางลืมไว้ทางใด มาค่ะ มาของเซียนน้อยเลขวิ่งกันจักสี่ห้าหกหางนะคะเนาะพี่ นี่ค่ะ แนวทางเซียนน้อยเลขวิ่งนะคะ ตัววิ่งก็มี 1 กับ 7 นะคะ 1 กับ 7 หลัก 1 ก็มี 18 13 14 นะคะนะ หลัก 8 ก็ 78 73 74 และสามตัว 573 513 514 ค่ะ พี่ๆ 875 ค่ะ 073 และ 013 ค่ะ ตรงใจบ่ ถ้าตรงใจก็ลงทุนได้นะคะนะ แต่บ่ต้องเยอะจนนั่นล่ะค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็สิได้บ่ต้องเบิดหลายนะคะพี่ๆ เนาะ ก็ขอให้พี่ๆ มีโชคนะคะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สมหวังกับการลงทุนนะคะเนาะ ก็ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐก็จบสองคลิปแล้วนะคะ ฮานอยมัดรวม ลาวสตาร์ และลาวพัฒนา สองคลิประหว่างอาจารย์ประเสริฐและเซียนน้อยนะคะพี่ๆ เนาะ เดี๋ยวก็พบกันมื้อถัดไปนะคะ กะมื้ออื่นเฮาก็สิรอลุ้นกันนะคะ ว่าแนวทางลาวพัฒนานี่สิมาแบบใดนะคะ แต่คนกำแพงว่าต้องมีคนหมานแน่นอนค่ะ <laughs> มีแน่นอนค่ะ ช่อยที่เบิ่งอยู่นี่ ขอให้พี่ๆ สุขภาพแข็งแรงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อค่ะ บ้านคนกำแพงอะค่ะ กะขอบคุณพ่อเสริฐนะคะเนาะ ที่กรุณาส่งแนวทางมาลงช่องนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆ เลย พ่อก็น่าสิหายดีแล้วนะ ป่านนี้เนาะ หลายมื้อแล้ว ขอบคุณจริงๆ ค่ะ สำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ